คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ ห้า กันยายนนะคะถือว่าเป็นวันดีค่ะซึ่งเป็นวันแรกนะคะในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ผ่านทั้งหน้าเว็บไซต์รวมทั้งจุดลงทะเบียนกว่าทั่วประเทศที่มีอยู่ เจ็ดพัน แห่งนะคะซึ่งบรรยากาศในแต่ละพื้นที่เป็นไปอย่างคึกคักค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ อย่างที่โคราชค่ะคุณผู้ชมเช้านี้คึกคักมากๆชาวบ้านเขามารอคิวเพื่อลงทะเบียนบัตรคนจนที่ธนาคารกรุงไทยสาขานครราชสีมานะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จัดระเบียบแบบมีการแยกกลุ่มด้วยนะกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่มีครอบครัวแล้วอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับกลุ่มคนโสดนะคะถามว่าทำไมถึงแบ่งเป็นสองกลุ่มแบบนี้ก็เพราะว่าเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนั่นเองแต่ถึงแม้จะมีการจัดการอย่างดีแล้วนะคุณผู้ชมแต่ยังคงมีปัญหาอยู่บ้างเนื่องจากผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะต้องยื่นเอกสารของคู่ชีวิตและก็ลูกเดี๋ยวร่วมด้วยก็พากันสับสนตัวเองว่าเอ๊ะอยู่กลุ่มไหนกันแน่
ครับ
นอกจากนี้หลายคนไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนค่ะก็ต้องใช้ของเจ้าหน้าที่แทนก็เลยเกิดความล่าช้านะคะ
ส่วนที่ภาคเหนือนะครับจุดลงทะเบียนธนาคารกรุงไทยสาขาพิษณุโลกมีทั้งรายเก่าและรายใหม่ที่ทยอยเดินทางเอาเอกสารมายืนรอเพื่อจะลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะครับบางคนเขาบอกว่ามารอตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลย
ค่ะ
หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่านี่เป็นโครงการที่ดีขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือพอได้เงินอุดหนุนเนี่ยก็ช่วยลดภาระค่าครองชีพไปได้บ้างครับ
อืมที่นี่ว่าคึกคักแล้วนะคะลงใต้กันบ้างค่ะไปที่ศาลากลางจังหวัดตรังคึกคักไม่แพ้กันชาวบ้านแห่มาลงทะเบียนกันตั้งแต่เช้าจนแน่นศาลากลางนะคะชาวบ้านบอกว่าเงินที่ได้ในบัตรเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปซื้อข้าวสารซื้อน้ำมันซื้อผงซักฟอกหรือว่าของใช้ที่จำเป็นในครอบครัวส่วนความช่วยเหลือเพิ่มเติมถามว่าอยากได้อะไรไหมเขาก็บอกด้วยนะอยากจะได้ที่อยู่อาศัยอยากจะได้ร้านสำหรับค้าขายทำมาหากินและก็อยากจะได้เงินทุนนะคะเพราะบางคนเนี่ยตกงานมาตั้งแต่สถานการณ์โควิดแล้ว
อืมครับขณะที่กระทรวงการคลังมีการอัปเดตตัวเลขคนที่มาลงทะเบียนทั่วประเทศณเวลาบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะครับลงทะเบียนไปแล้วประมาณหนึ่งล้านแปดแสนกว่ารายนะฮะ
ใช่ซึ่งพอไปดูตัวเลขนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะคะวันนี้มีประชาชนลงทะเบียนทั้งสิ้นแล้วตัวเลขคร่าวๆนะหนึ่งล้านแปดแสนคนนะคะโดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หนึ่งล้านหกแสนกว่าคนค่ะและลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนประมาณ สองแสนสี่หมื่น คนนะคะ
อืมครับเดี๋ยวเขาจะเปิดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับสามารถลงได้ทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็จุดลงทะเบียนทั่วประเทศนะครับคนละครึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
อืม คนละครึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดไปให้ได้ใช้กันตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาล่าสุดมีผู้ใช้สิทธิ์กว่า สิบสี่ ล้านคนแล้วนะคะยอดใช้จ่ายกว่า ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจทีเดียวเราทั้งสองคนก็
อืม ครับ ใช่
ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ใช้ยังฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช้แล้วใช่ไหมของผมไม่ต้องถามนะใช้ตั้งแต่วันก่อนที่อ่านข่าวละ
ใช่ค่ะ โอ้โห
จบข่าวปุ๊บสั่งหมูปิ้งเลย
ไวมาก
นะครับเป็นโครงการดีๆครับที่ช่วยเหลือลดค่าครองชีพกัน
ค่ะ